สาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดน่าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จังหวัดน่าน โดยข้าราชการบำนาญและผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งรวมตัวกัน ก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุจังหวัด โดยใช้ศาลาการประเรียน วัดช้างค้ำวรวิหาร เป็นที่ตั้งของชมรมในระยะแรก โดยมีคุณพ่อผินปานกลาง อดีตนายอำเภอเมืองน่าน เป็นประธานชมรมคนแรก ภายใต้การสนับสนุนของอาจารย์นายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านในขณะนั้น ต่อมาได้ย้ายที่ทำการชมรม มาตั้งอยู่กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลน่าน เพื่อความคล่องตัวในการประสานงาน จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้สมัครเป็นสมาชิก สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และได้เปลี่ยนชื่อชมรมผู้สูงอายุจังหวัดน่าน เป็นสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดน่าน ที่ตั้งของสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน ยังคงใช้งานร่วมกับกลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลน่าน จนถึงปัจจุบัน มีผู้ดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริหารจำนวน สิบห้า คน โดยปัจจุบัน นายสวัสดิ์ สิงห์ธนะ เป็นประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง ระหว่างสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย กับชมรมผู้สูงอายุในระดับอำเภอ และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้สนใจในกิจการผู้สูงอายุ ในอันที่จะร่วมมือดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่ก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สอง เพื่อศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้สูงอายุ และหรือองค์กรเกี่ยวกับผู้สูงอายุในจังหวัดและต่างจังหวัดในอันที่จะสร้างเสริมพัฒนาความมั่นคงให้แก่ผู้สูงอายุในทุกด้าน สาม เพื่อเสนอแนวความคิดเห็นต่อภาครัฐ ภาคเอกชน ในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และเรื่องอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สี่ เพื่อให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนบุคคล และสมาชิกขององค์กรในเรื่องต่างๆ อันเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ห้า เพื่อส่งเสริมเผยแพร่ แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ตลอดจนผลการวิจัยเกี่ยวกับผู้สูงอายุในด้านต่างๆ หก เพื่อสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้รับการสงเคราะห์ การคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนสถานภาพ สิทธิ บทบาท และกิจกรรม ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชบัญญัติผู้สูงอายุ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เจ็ด เพื่อสนับสนุน ยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้สูงอายุที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โครงสร้างของคณะกรรมการสาขาสมาคม สภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน ประกอบด้วย หนึ่ง คณะกรรมการที่ปรึกษา สอง คณะกรรมการบริหารสาขา และคณะทำงานที่ประธานสาขาแต่งตั้ง ตามบทบาทภารกิจในพื้นที่จังหวัด ตามความเหมาะสม สาม ประธานชมรมผู้สูงอายุเครือข่าย ระดับอำเภอ วิสัยทัศน์เป็นองค์กรประสานการดำเนินงานผู้สูงอายุที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมแก่สังคม พันธกิจ หนึ่ง เป็นองค์กรด้านผู้สูงอายุที่ทำหน้าที่ประสานการดำเนินกิจกรรมกับองค์กรหน่วยงานอื่นๆที่ดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ สอง ส่งเสริมสนับสนุนเครือข่ายผู้สูงอายุในจังหวัด ในการดำเนินงานทางด้านวิชาการและข้อมูลด้านทรัพยากร สาม สนับสนุนให้มีการดำเนินการคุ้มครองเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายอย่างเป็นธรรม ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง พัฒนากลไกการขับเคลื่อนงานของสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดน่านให้เป็นรูปธรรมโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โครงการที่หนึ่ง โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการสืบสานภูมิปัญญาผู้สูงอายุในจังหวัดน่าน ลักษณะกิจกรรม การจัดมหกรรมสืบสานภูมิปัญญาผู้สูงอายุจังหวัดน่าน ได้แก่ งานประดิษฐ์ศิลปหัตถกรรม ตลอดจนนวัตกรรมจากภูมิปัญญาอื่นๆ ที่ผู้สูงอายุคิดค้นจากทักษะชีวิตและประสบการณ์ โครงการที่สอง โครงการเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ลักษณะกิจกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ เสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุโดยการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างการยอมรับแก่บุคคลทั่วไปในศักยภาพองค์กรผู้สูงอายุจังหวัดน่าน โครงการที่สาม โครงการส่งเสริมการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ลักษณะกิจกรรม กิจกรรมดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยใช้รูปแบบระบบกลุ่มดูแลสุขภาพตนเองในโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อให้ความรู้และฝึกทักษะการดูแลสุขภาพตนเอง ผลการดำเนินงาน โรงเรียนผู้สูงอายุรวมทั้งหมด ห้าสิบ แห่ง โครงการที่สี่ โครงการเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป และเยี่ยมผู้สูงอายุ ติดบ้าน ติดเตียง และประสบปัญหาภัยธรรมชาติ ลักษณะกิจกรรม หนึ่ง จัดเตรียมสิ่งของหรือเงินออกเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้สูงอายุ สอง นัดหมายคณะกรรมการสาขาเยี่ยมให้กำลังใจในพื้นที่ใกล้เคียง หากเป็นพื้นที่ห่างไกล มอบหมายให้ชมรมผู้สูงอายุในเครือข่าย นำสิ่งของเงินออกเยี่ยมให้กำลังใจแทน ยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนาศักยภาพและความร่วมมือในการดำเนินงานของคณะกรรมการสาขา สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน แผนงานที่หนึ่ง ส่งเสริมคณะกรรมการสาขา สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน มีความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุและเทคนิคการบริหารงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานให้มากขึ้น โครงการที่หนึ่ง โครงการประชุมประจำเดือนคณะกรรมการสาขา โครงการที่สอง โครงการอบรม สัมมนา คณะกรรมการบริหาร แผนงานที่สอง สร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนาศักยภาพ ชมรมในเครือข่าย ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โครงการที่หนึ่ง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในเครือข่าย ให้มีรายได้เหมาะแก่การดำรงชีพ โครงการที่สอง โครงการประชุมสามัญประจำปี โครงการที่สาม โครงการจัดทำบุญประจำปี สืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน สาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดน่าน โครงการที่สี่ โครงการประเมินคัดเลือกผู้สูงอายุดีเด่น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้สูงอายุ ที่มีทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงาน ดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และชุมชน สรุปผลการดำเนินงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครือข่ายระดับอำเภอ หนึ่ง อำเภอสองแคว สอง อำเภอบ้านหลวง สาม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ สี่ อำเภอนาเมิน ห้า อำเภอบ่อเกลือ หก อำเภอสันติสุข เจ็ด อำเภอทุ่งช้าง แปด อำเภอนาน้อย เก้า อำเภอแม่จริม สิบ อำเภอปัว สิบเอ็ด อำเภอเวียงสา สิบสอง อำเภอท่าวังผา สิบสาม อำเภอเชียงกลาง สิบสี่ อำเภอเมืองน่าน สิบห้า อำเภอภูเพียง สิบหก เทศบาลเมืองน่าน ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเหม่อลอย ต้องหมั่นคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากไม่ต้องหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปี อายุมากอยากอะไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา